นอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม คุณว่างเมื่อไรค่อยเจอกัน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับผมผลงานนะครับของเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับผมในปีหน้าเนี่ยเราจะได้ดูกันในเรื่องอะไรกันบ้างนะครับผมว่าจะมีเรื่องไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับพี่เวียร์เนี่ยในปีหน้าเนี่ยมีละครถึง3เรื่องด้วยกันนะครับก็ในเรื่องล่าสุดนะครับผมที่เพิ่งจบไปในปีนี้นะปีนี้เนี่ยพี่เวียร์เนี่ยมีละครเรื่องเดียวเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องสัมปทานหัวใจนั่นเองนะครับ รับบทเป็นนายหัวนาบุญนั่นเองนะครับที่คู่กับทิสานะครับเรื่องนี้เนี่ยก็โอ้โหทั้งคู่เนี่ยจิ้นกันมากๆเลยนะครับถึงจะเป็นเรื่องเดียวของพี่เวียร์ในปีนี้ก็ตามนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องเดียวที่แบบว่าโอ้โห มันแบบว่าเรตติ้งดีมากๆนะครับแล้วก็คู่นี้เนี่ยเขาจะได้เจอกันในปีหน้าด้วยเดี๋ยวเรามาพูดถึงในปีหน้าก่อนว่ามันจะมีเรื่องนี้เขาปล่อยตัว teaser มาแล้วครับนั่นก็คือเรื่องพัชรมนตานั่นเองมีใครได้ดูตัว teaser บ้างหรือยังนะครับก็แบบว่าโอ้โหมันแบบน่าดูนะแล้วก็แบบปะปนด้วยความน่ากลัวนะครับเพราะว่าพัชรมนตาเนี่ยมันแบบว่าเป็นเค้าโครงของเรื่องแมวตาเพชรนะครับในอดีตนั่นเองเพชรตาแมวขออภัยครับเรื่องเพชรตาแมวนะฮะก็คือแบบมันเป็นเค้าโครงเดียวกันแต่ว่าถูกปรับเปลี่ยนเนื้อหานะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนแบบว่าชื่อตัวละครเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วเป็นเค้าโครงก็คือตามหาเพชรพัชรมนตานะครับที่แบบว่ามีอาถรรพ์นะที่มีแบบพัชรมนตาเนี่ยเขาแบบเกี่ยวข้องกับตัวนางเอกแล้วก็แบบพวกโจรเนี่ยต้องการที่แย่งชิงนะครับก็เลยแบบพวกโจรเนี่ยก็มีอันเป็นไปด้วยความที่เพชรเนี่ยมันมีอาถรรพ์นะครับแล้วฝ่ายนางเอกพระเอกเนี่ยเขาก็พยายามที่จะตามหาคำตอบว่าจริงๆแล้วแบบเพชรเนี่ยมันคืออะไรมาจากไหนอะไรอย่างนี้นะฮะประมาณนั้นนะฮะอันนี้เป็นเนื้อหาคร่าวๆนะฮะของเรื่องเพชรพัชรมนตานั่นเองนะครับโอเคเรื่องต่อไปครับผมไม่ใช่หนังบู๊หรือจะใช่แต่ว่ามันเป็นแบบ comedy ด้วยนะครับผมนั่นคือเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์นั่นเองเรื่องนี้เนี่ยผมไม่เคยพูดเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจริงๆแล้วมันไม่ใช่หนังแบบไม่ใช่หนังบู๊อะแต่มันเป็นหนังแบบออกแนว comedy ฮาๆนะฮะแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีบู๊ด้วยครับเพราะว่าพระเอกของเราพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับเขารับบทเป็นตำรวจมือปราบนั่นเองเดี๋ยวผมจะอ่านเรื่องย่อให้ฟังนะเพราะว่าผมไม่เคยพูดถึงเลยเรื่องนี้เดี๋ยวอ่านเรื่องย่อให้ฟังที่ทำอะไรนะเพราะพรหมลิขิตหรือภารกิจเพื่อชาติที่ทำให้มือปราบหนุ่มเลือดอีสานกับคุณหนูตกอับคู่ปรับที่ไม่มีใครยอมใครต้องจับพลัดจับผลูมาเป็นคู่รักกำมะลอปัญหาจึงก่อตัวขึ้นทุกวันแต่ความผูกพันก็เพิ่มขึ้นทุกนาทีภารกิจครั้งนี้จึงไม่ได้มีแค่อันตรายแต่มีหัวใจเป็นเดิมพัน มีเป็นเกี่ยวกับภารกิจอีกแล้วนะฮะแล้วก็ต้องมาแบบปลอมตัวเป็นคู่รักกำมะลอนะฮะโอเค เรื่องนี้นะครับผมพล็อตเรื่องเนี่ยจะคล้ายๆเรื่องต่อไปเลยคือแบบต้องมีการปลอมตัวต้องแบบอะไรอย่างนี้นะฮะเรื่องต่อไปที่พูดถึงนั่นคือเรื่องยอดรักนักรบนั่นเองนะครับผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ต้องบอกก่อนว่าเป็นของค่ายพอดีคำนะครับเป็นของค่ายพอดีคำนั่นเองแล้วเรื่องเพชรพัชรมนตาเนี่ยเป็นของค่ายกันตนานะฮะส่วนเรื่องยอดรักนักรบเนี่ยก็ของกันตนาเหมือนกันนะครับ โอเคครับยอดรักนักรบเนี่ยพี่เวียเนี่ยรับบทเป็นคนอีสานอีกแล้วนักร้องหนุ่มเลือดอีสานเหมือนกันนะครับส่วนอันนั้นคือมือปราบนะฮะมือปราบหนุ่มเลือดอีสานเป็นคนอีสานทั้งสองเรื่องเลยนะฮะ ก็คือแบบตัวนักร้องเนี่ยเขาไปหน้าตาคล้ายๆกับนาวิกโยธินหนุ่มนะฮะซึ่งเป็นแบบที่หายตัวไปเนี่ยเขาหน้าตาเหมือนกันทำให้นักร้องเนี่ยต้องถูกจับตัวไปแบบต้องไปปฏิบัติภารกิจแทนอ่ะเพื่อแบบไม่ให้มีคนรู้ว่าแบบหายตัวไปอ่ะคือเขาก็เลยต้องไปสวมบทเป็นนาวิกโยธินหนุ่มนะครับแต่ว่าด้วยตัวคู่มั่นอ่ะแล้วตัว นางเอกของเราที่รับบทโดยทิสาเนี่ยเหมือนจะแบบจับสงสัยได้ว่าตัวนักร้องหนุ่มเขาไม่ใช่คู่มั่นของตัวเองนั่นเองนะครับดังนี้ก็เลยเป็นภารกิจที่ตัวพระเอกเนี่ยตัวพี่เวียเนี่ยต้องพยายามฝึกนะครับผมให้ตัวเองเก่งแล้วก็แบบทำทุกอย่างให้เหมือนคนรักนะครับของแพทย์หญิงเนี่ยของทิสานะครับแล้วก็แบบต้องรบเก่งด้วยความที่แบบเขาเป็นนักร้องไงเขาไม่ได้เก่งเรื่องการรบมาก่อนนะฮะเรื่องนี้ก็แบบต้องมีการปลอมตัวกันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับต้องบอกว่าทั้ง3เรื่องนะครับผมที่จะได้ดูกันในปีหน้าก็จะมีเรื่องพัชรมนตานะครับผมเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์เรื่องยอดรักนักรบเนี่ยเป็นพล็อตเรื่องที่แตกต่างกันแล้วแบบว่าน่าดูนะฮะน่าดูทั้ง3เรื่องเลยนะครับต้องบอกว่าบู๊ทั้ง3เรื่องเลยก็ได้นะว่าได้เลยแหละปีหน้านี่คือแบบจะได้ดูพี่เวียแบบโหบู๊เรื่องแรกพัชรมนตาก็แบบว่าเกี่ยวกับการบู๊เกี่ยวกับลี้ลับเรื่องผีนิดนึงนะแล้วอีกเรื่องนึงก็ผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์มีบู๊นิดหน่อยแล้วก็มีแบบฮา comedy นะครับผมตลกตลกนะครับนางเอกก็เชฟฟันนี่นั่นเองที่คู่กับพี่เวียนะฮะส่วนแบบ เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องยอดรักนักรบนะฮะเรื่องนี้ก็ได้คู่จิ้นที่แบบว่าเรตติ้งดีจากเรื่องสัมปทานหัวใจเนี่ยกลับมาเล่นด้วยกันก็คือพี่เวียกับทิสาเองเรื่องยอดรักนักรบนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าอันนี้ออกแนวแบบมีการบู๊บู๊บู๊อันนี้น่าจะบู๊เต็มที่เลยแหละนะฮะโอเคครับก็ติดตามชมแล้วกันมีแต่เรื่องน่าดูทั้งนั้นเลยนะขอบคุณทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะคลิปนี้ก็พูดติดๆกับขัดนิดนึงไม่รู้จะพูดเร็วไปไหนนะฮะขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เดินต่อไปก็เจอทางตัน จะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหว ตอนเห็นว่าเธอรักกันฉันนั้นมันตายทั้งเป็น ไม่อยากจะเห็นแต่มันก็คงจะหนีไปไม่พ้น วันหนึ่งเขารู้เรื่องเราเธอ คงไม่เหลือใครสักคน แล้วเหตุและผลที่ฉันต้องทนทั้งที่ใจนั้นมีน้ำตาเรามีความสุขตอนเรารักกันเธอมีฉันครึ่งหนึ่งในใจช่วยเลิกกับเขาได้ไหม เธอบอกไม่ได้เพราะเขานั้นดีถ้าพูดอย่างนี้คนเลวมันก็คือฉันคนผิดที่คิดมารักกันแค่เธอเท่านั้นต้องเลิกหวังทั้งที่รักต้องทำแค่ไหนทรมานเท่าไรไม่รู้ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เดินต่อไปก็เจอทางตัน จะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหว แม้ว่าเธอจะบอกว่ารักกันเท่าไร แต่หัวใจอีกครึ่งใบฉันขอได้ไหมเธอจะให้กันได้หรือเปล่า เธอพูดอย่างนี้คนแล้วมันก็คือฉันคนผิดที่คิดมารักกันแค่เธอเท่านั้นต้องเลิกหวังทั้งที่รักต้องทำแค่ไหนทรมานเท่าไรไม่รู้ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เดินต่อไปก็เจอทางตัน จะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหว วันหนึ่งทนไม่ได้ต้องไป จากเธอ